สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่ ย่าตะเคียนย่าตะเคียนแม่พิมพ์อยู่บ้านจำปาตำบลบุ่งเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครใกล้บ้านเจ๊แดงนี่แหละค่ะผ่านบ้านเจ๊แดงเข้ามา3-4โล ไอ้ผ้าเดือนสกาว เอาน้ำลายซือมาดูดวงกับแฟนกับปู น้ำลายซือแฟนคลับมาดูดวง เจ๊แดงกระทึ่งสิรีบเว้า เพิ่นเข้าไปอยู่ข้างในล่ะค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดง ผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่ว่า ได้ยินว่าแม่ตะเคียนบอกเลข ปู่ล่ะค่ะท่านผู้ชมว่าเลขล่างอย่างเดียว สิได้ตัวใดไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ถามตาว่าย่าตะเคียนมาบอกแล้ว ถามตานอนอยู่นั่น ถามตานอนขากระดิกกระดิกอยู่นั่น เพิ่นว่าย่าตะเคียนมาบอกปู่แล้วว่าซั่นเด้ ท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันว่าได้ตัวใด เนาะ ปู่กำลังเบิ่งให้อยู่
จังที่เสียคอได้เสียคน
ปู่ก็บ่ได้บอกหลายเนาะครับปู่ก็บอกเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะ เพิ่นก็ดูไปนำแต่ว่าอันใดสมควรเว้าเพิ่นก็เว้านะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าถ้านิดๆน้อยๆก็คือบ่บอกกับเจ้านะมันจะตกใจ
บ่ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ถือฝากดวงไว้กับปู่เนาะ ให้ปู่เพิ่นสวดเปิดให้นำ
ค่ะ
ให้ไล่บอกกับเจ้าว่าให้เก็บดอกไม้ขันหาขึ้นวันหิ้งพระไว้
อืม
เดี๋ยวจะสวดไปให้
นั่นปวดนะ
แต่ว่าให้เก็บดอกไม้ขันหาขึ้นหิ้งพระท่านจะสวดได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าให้เขาเจ้าตัวให้เขาเจ้ารับเอาทุกคน
ให้เก็บเอาให้เก็บให้เขาเจ้าเก็บขึ้นมือเลยค่ะ
แล้วขึ้นเลยบอกเลยคันบอกแล้ว
ให้ขึ้นเลยเนาะ
เอาขึ้นไปเลย
ว่าบัตรห้าปูนสวดไป
เพราะว่าการปูสวดแล้วมันเขาเจ้าท่านสิรับได้เพราะว่าคันมีขันหา
อืม
ขึ้นหาตั้งไว้ตั้งนะโมสามจบกอธิษฐานแล้วเนาะ
เออตั้งไว้ ตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานเอาเลย ว่าเนี่ยปู่สวดมันสิเข้าไปเอง
จ้ะ
เพราะว่า
คือเปิดคันหารับ
รายชื่อยังอยู่พี่หมดแล้ว
อ่า บ่ได้สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลย นะฮะ
ผ่านใครก็ได้
ผ่านใครก็ได้
หมดกับพี่เดอะสกาวเจ๊แดงบ่รู้
เนาะ
เจ๊แดง
เจ๊แดงบ่รู้
เจ๊แดงบ่รู้
เขาเจ้าโทรมาอยู่เอาอยู่ มาจากกรุงเทพ
อืม
อืม
แต่น่ารักไอ้
ผู้หนึ่งอันเพิ่นลงไลน์มาว่านี่
ค่ะ
เห็นอยู่ในอันนั่นเปิดโทรศัพท์เบิ่ง ปู่เบิ่งแม่นว่าอันยายจะถูกเลขว่าซั่น
อืม
เราถูกอีหลีตัวล่ะ
บ่
เราว่าปู่บ่จะป่าว่าซั่น
อืมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ที่ฝากซื้อมาเบิ่งนี่ล่ะ นี่ผู้หนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขายครีมดีๆแล้วสันปู
นี่ค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็
ขายขี้มีดี
เนาะให้ได้
เออ
ขายครีม
ขายครีม
บอ
ดีๆแล้วสัน
ดีๆเอาปูถ้าผู้ใดอยากสนใจบูชาเด้
เอาให้ปูเบาเนี่ย ให้ปูเบาเนี่ย
ฮะ
ใครอยากสนใจบูชา
เออก็จังอันจังมาบูชาเดี๋ยวสิเฮ็ดไว้หลายๆดอก
ค่ะ
แต่ว่ามีของ
อ๋อค่ะ
สั่งจองได้ตอนนี้ได้เลย
ค่ะ
ได้ป่ะปู
ได้ก็
ตั้งราคาบ่ค่ะปู
ฮะ
หรือแล้วแต่จะบูชาตั้งราคาบ่
แล้วแต่เขาเจ้าจะบูชา
เนาะ
โอ้นั่นเห็นบ่สุดยอดมาก
เออสุดยอด
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตั้งราคา
ครู่บาอาจารย์เท่าสุดยอดมาก
เพิ่นบ่ให้ตั้งราคาโอ้
บ่
บ่ให้ตั้งราคาเนาะค่ะ
ยแม่น
สุดยอดแล้ว
แล้ว
ลางคนไปตั้งราคา
ถึกแล้ว
แต่ศรัทธา
เก่าเก่าอืม
บ่ให้ตั้งราคา
บ่ต้องบอกถึงเลยเพิ่น
บ่ให้ตั้งราคานะคะ
อืมแม่นอยู่
ผู้มีเพิ่นมาขอก็ให้
แม่น นั่น
จ้ะ
ให้คือเขาเพราะว่าเมื่อนั้น
เออ
โอ้ย
ก็
สาธุเป็น
สาธุค่ะท่านผู้ชม
ทางอันอำเภอไทยบ้าน
บุญ
ผู้ใดอยาก
มา
โอ้
ได้
เพิ่นว่านั่นหนูมีเงินบ่ปู่ว่าซั่นก็เลยเอาให้เลย
เออ ส
บ่เอา
ส
าธุ
สาธุ
าธุ
เอา
ค่ะ
บ่
บุญน้ำเด้อปู
เออบ่ เพิ่นบ่ให้ตั้งราคาเพิ่นเออ
ฮะแมนแมนแมน
ไว้แต่ค่าส่งเจ๊แดงจะเอาอยู่เด้อ
แมนปูแมน
บ่อัน
ค่าส่งเอาอยู่เด้อท่าน
เออ
อย่าบอกกันนั่นจังว่ากัน
ผู้ชม <laughs>
นะฮะ
บ่เพิ่นบ่ให้ตั้งราคาเพิ่นว่า
จังว่ากันป้า
แล้วแต่สิบูชาค่ะท่านผู้
สาธุสาธุ
เออ
แล้วแต่จะ
ชม
ถ้า
เอาบุญ
บูชา
จะเออ
น้ำปูนี่ล่ะ
นะคะเอาบุญน้ำปูเนาะ
เนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นเขาอยู่เพิ่นได้ 487หมดที่
ตะกรุด
แต่ว่าเป็นอันนี้ก็คือกันนี่เห็นบ่มาเบิ่งดวงอิหยังเสีย
แล้ว
แล้วแต่สิทำบุญนำ
แต่ว่าเฮาบ่ได้
ก็
ปู่
ออกโฆษณาเด็ดขาดเพราะว่าปูก็บ่ได้เว้าไลฟ์พร้อมดีบ่ดีปูบ่เว้า
เออ
ค่ะ
นะคะ ปูเพิ่นมาบอกได้เด้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังดูดวง
เอา บ่แม่นบ่แม่นดูดวงอันนี้สิเขียนงวดที่แล้วนี่ปูเขียนให้ตัวนี้
อ๋อ
นี่ ปูเขียนให้ตัวนี้
แม่จะพาไปเบิ่งดอกว่าซั่นเพิ่นบอกให้ท่า
โอ้เลขล่างค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเลยให้เลขล่าง
ของย่าตะเคียน เลขบนถาแม่ตะเคียนก่อนแม่สิลงไปกรุงเทพก่อนเพิ่นว่าเนาะ
เออแม่จะลงไปกรุงเทพแม่จะไปพาไปเบิ่งว่าซั่น
แม่พิมพา
อ๋อมันจวดๆจากงวดเด้อปู
เออ
อ๋อ
เด้
อืม
อแม่ตะเคียนบอกแม่ตะเคียนนี่ล่ะ
เป็นเลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะ89
เออ
ท่านผู้ชม
เพิ่นได้ว่า แม่จะให้ถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นบอกเลยเมื่อเร็วแล้ว
ซื้อวันที่หนึ่งจังไหน
เอาเพิ่นสิพาไปเอารางวัลที่หนึ่งว่ารางวัลเดือนนั่นบ่เอา
อ๋อ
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 สามตัวท้ายสองตัวท้าย
สามโตท้ายเนาะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออสามตัวท้ายเออ
ค่ะ
สามตัวท้ายให้ไปหาล
สาธุให้มาหอดไว้ๆ
สา
อตเตอรี่ไว้
เด้อท่านผู้ชม
คัน
ทิมใส่จักบาทเลยเถอะเนาะ
เพิ่นเว้าสิคือได้แท้
นี่
อ๋อสาธุ
เพิ่นเว้าคันนั่นแม่เว้าได้แท้
แต่ว่า
อ๋อ
เพิ่นไปเลี้ยงหัวหมูแล้วเมื่อวานเนี่ย สามหัว โอ้โคตรนั่นล่ะ
เออ
แม่นค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วเพิ่นไปเลี้ยงหัวหมูเจ้าที่แม่ที่เพิ่นจะขายที่แม่ปู
ยังไง อ๋อค่ะ
เออ
นั่นแหละเพิ่นจะไปเลี้ยงว่าเนี่ยมันบ่มันพุธ
เออ
นั่นแหละ ถ้าเราบางผลก็น่าไปสิได้ให้ปูเลย
มื้อนี้พาเดือนสกาวเอารายชื่อมาให้เพิ่นดูดวงให้เนาะ
สวดไปนำ เอา
อ๋อ มอบให้เพิ่น
ท่านผู้ชม
ให้ปู่
เพิ่นกับเบิ่ง
เรียกร้องค่าครูบ่ค่ะปู่
บ่มี
บ่ค่ะบ่ได้เรียก
บ่
แล้วแต่
บ่มีเดือนสกาวก็บ่
ร้องค่า
เนาะ
ได้เรียกร้องบ่มีไผเรียกร้องไผทั้งนั้น
ครูค่ะ แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะท่าน
แล้วแต่
นะคะ
ผู้ชม
ศรัทธาบ่ได้
อืม
เพิ่นบ่ให้เรียกร้องจังแนว
ตะกรุดปู่ก็บ่ได้เรียกร้อง
บ่
นี่ตะกรุดปูอยู่ในข้อแล้ว
แล้วแต่สิทำบุญ
สนใจแอดไลน์ได้ 0962127572
เฮ้ยอย่ามาฝาก
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นหน้าจอให้ค่ะท่านผู้ชม
ผ่านช่องทางไหนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
มื้อนั้นว่า <coughs> อันมีแต่คนมาคอมเมนต์ว่า J Dang กันว่าไปด่าไปพร้อม
ว่าอย่างเอาอย่าด่ากัน
ใจให้
อย่าด่ากัน
ไม่ ก็ กันบ่คุยกับปู่แล้วสิกล้าทายบ่ซั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
เฮาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดแหม
โอ้แม่น แม่นอยู่บางที่ก็เจ้าก็
เออ
น้องคนเขาก็ห่วงความปลอดภัยของ
หวังดีเนาะปู มันจะไงไทย
แต่
ปูเนาะ
นา
ปู่ลานโพก็ถ่ายมาแล้วแต่ปู่สำนักสงฆ์ก็ยังถ่าย
สวอเจแดง
ก็เลยว่าจั่งซี้
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชม
รีบด่วน
เพราะว่า
ล่าง89ตัวเดียว
จองเลยเฮาหมด
จบ
เพราะว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะเรามาดูดวงเนาะเสริมดวง
ค่ะค่ะ
ค่ะเข้ามาเสริมดวงนะคะ
แต่ว่าบางที่ก็เจ้าบ่เข้าใจแม่ปู
อยู่วัดใดก็มี
ค่ะ
วัดบ้านจำปา
บอกเพิ่นแหน่บอกโลด
มื้ออื่นนี้ก็จะเดินทางมาจากกรุงเทพ
มื้ออื่นเด้อปูกรุงเทพ
ค่ะคนที่
คนถามหลายให้เบอร์โทรเขา
ก็เลย
ให้
เจ้าอยู่
มาแจ้งปู
หนูคุย
บอกบ้านเขา
กันว่าอย่าฟ้าวไปไส
กับปูไว้อะล่ะค่ะ
เจ้า
ที่ปูบอกว่าให้เพิ่นมาเพิ่นก็เลยจะมาค่ะ
อืม
คนถามหลายอยู่คันแม่นถูกเลขเขาเจ้าสิมาอันนี้เลขบ่ถูกจักเพิ่นสิมาบ่มา
ก็แล้วแต่ว่าดูดวงมีตลอดเด้ค่ะดูดวงมีตลอด
หลายคนอยู่
ดูดวงมีตลอด
เปิดดวงเสริมดวงเชิญโชคชะตา หวยก็มีผิดเข้าผิดหลุดธรรมดา สำนักไหนก็ไม่เข้า เราต้อง
มาบอกว่า J Dang รับให้แหน่เป็นตัวแทนให้แหน่
ตัวแทนยัง
ตัวแทนมาดูดวงให้
อ๋อกระรับแม่ต้องมีแอดมินแต่ว่าเบอร์โทรปูขอสงวนเด้อให้ปูมีแอดมินซะก่อน
เออ
เพราะว่ามันข้างหน้าอาจสิลุงสิเรื่อง
บ่ผ่าน
เรื่องลือกันมันก็ต้องมันหลายอย่าง
ให้ ให้เขาอัน นั่นแต่ก่อน
ให้เขาขี้เขาทางมาปู
เขาที่เขาทางเขาเดี๋ยวนี้ให้โทรมาหาเดือนแต่เก่ากับหมดสัญญาซะก่อน
เนาะ
กับ J Dang ซะก่อน
ให้ปูเตรียมงานแบบว่ามีแอดมินซอยปูนะให้มีคนนี้นะ
ชื่อนามสกุล
อืม
เนาะเอาใครสนใจตะกรุดก็
วันเดือนปีเกิด
add ไลน์มาได้นะคะท่านผู้ชมเอาคลิปซ้ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่นว่าล่าง แต่ว่าเรียกบนนะลอตเตอรี่จะพาซื้อมาแม่จะพาไปเอา
อ๋อ อันนี้เลขลาง
อืม
เพิ่นบอกเลย
อันนี้เลขล่าง
ค่ะค่ะ ถ้ารอเลขบนเนาะค่ะ
เลขบน
ถ้าซื้อลอตเตอรี่
ยาสิพาไปเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
มื้อใดย่าสิไปน้อนี่
ใจเย็นๆ
บ่
เพิ่นสิบอกแล้วเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะสาธุญาเด้อฝากไว้ลูกหลานฝากไว้
โดนดอกครับเพิ่นเว้าแล้ว ปีกายนี่ เพิ่นเว้าว่า แม่สิไปเอามาให้ มันออกอิหยังก็ มันออกกัน4 4 7 4 6 7บ่
ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
ค่ะแม่น
เออนั่น
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
เออ
รถกระบะมันออกดู
467มันเคยออก
เออนั่นล่ะงวดนั่นน่ะเพิ่น
มันออก
พอดีเพิ่นมาเพิ่นกลับขึ้นมากลับมาวัดพี่ตี 3เพิ่นก็มาเอิ้น ว่าแม่คือแม่มาแม่ไปเบิ่งแล้วเลขสามตัวนั่น467ว่าซั่น
อืม
เฮ้ย
บอกว่าตรงเป๊ะเลย
เอามาสุกใส่จากบาทเลยเด้อยาเด้อ
อืม งวดนี้ให้เพิ่นเอาตัวใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เอา
อันนี้ล่าง
งวดนี้
รอรอรอ
เออ
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม
ตามตอนนะคะท่านผู้ชม
จักหน่อยนี่แล้วเราไป
เอา
ตามต่อในงวดนี้
ตามต่อ เลข 3ตัว
บ่ บ่ต้องกลับ
บ่มั่นใจปูว่าบ่ต้องกลับเล้ย
โอ บ่ต้องกลับเลย
มันสิบ่กลับได้ยังไงปูให้เก้าหามันออก
อืม
ค่ะ
94เลขเพิ่นบ่เคยพลาด
เป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบว่า เขาอันนี้เฮา เขาเลขเฮาดัง
เลข
เขาเอาซีมาใส่เขาจับซีมาใส่
มันมาทุกสำนักเขาเอาซีมาใส่เฮา มันออก 95 94
เขา
อืม
96 97 98 99 มันก็ถือเลขแล้ว
เขาไปทวงอยู่ซี
เขาจับมาใส่ซื่อๆเพิ่นว่า
เขาไปทวงให้มันหนักตัวซี
เออ
ค่ะเอาท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เอา 8 8 4มา
เพราะ
แชร์ค่ะแชร์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แล้วหนูคิดว่าจังใด8ก็ยัง
เออ
จัง
สวัสดี
เพราะ
ใดจังแลนไปเก่าแต่ว่า4ยัง
ค่ะ
อืมคิด
แต่
เราเพิ่น
ว่ามันสิ83เนาะ
ตอนเพิ่น
แม่น
คิดว่า 83 85
ว่าเพิ่
โอ้ 83นี่คนถือน้ำหลายเว้า
86
นไปเบิ่งที่แรกเพิ่นว่านั่น
ซื่อๆ
เขาเรียกมาแล้วเลข95น่ะเพิ่นว่า
อืม
แม่นบอก
เออ บาดนี้ฮอดมื้อมาเขาเปลี่ยนออก แต่ว่าเพิ่นว่าให้
อืม
ดังแฮง
ถามแม่ก่อนเด้อว่าซั่น
มันดังแห้งนะ
ให้ถามแม่ก่อนว่าซั่น
มันดังอีหลีดังน้ำเฮาเนี่ย
เพิ่นมาบอก
หนังน้ำเฮาเย็นละเดอะสกาว่า
อีหลีแล้วดังครอบครัวเฮาแต่ก็ดังบ่แห้งแล้ว จนจะมือจนภาวะ ถึกเทื่อเทียว่าเป็นถึกหน่อยเงินหนึ่งเงินเขาเป็นล้านแต่ละงวด
ดังดังทั่วหมดแถวนี่
งวดที่แล้วนี่เกือบ 10 ล้านในหมู่บ้านเดือนสกาว
เลขอาจารย์ได้
เอองวดที่แล้วเขาเป็น10 ล้านปูเงินเขาบ้าน
งวดที่แล้วหมู่บ้านนะ
เออ
เมียน
เดือนสกาวหมู่บ้านเดียว10 ล้าน
10 ล้านนะปูนะ แต่ J Deng ผู้เดียวก็เกือบล้านเดี๋ยวสกาวอีกหลายล้าน
อัน
บอกซื่อๆละถือแสน
บ่แม่นแล้วแต่ว่าเงินมันเข้าเป็นล้านอีหลีเด้เดือนหนึ่งหั่น
แม่นเงินเขาอีหลี
อืม
เพราะว่าถือเบิดบ้าน
แม่น10 ล้านเขาว่าไทบ้านบากเขาเจ้าซาจนจน
ก็เจ้า มันบ่งสิซ่าเลยว่า
เหรอ
ไท
บ้าน
อ่า
บ้านบากซา
เฮานี่
มีทีม
ไทบ้านบงซาว่าไทบ้านบาก
มีทีมงาน J Deng อยู่บ่ต้องกลัวติ
แม่น แม่นนี่ล่ะจังว่าเลขเฮามันเลยอันนี้
เพราะว่า เพิ่นว่า FC ที่หลายเพิ่นเลยว่าแต่ว่าเพิ่นบอกว่า J Deng กับมันมด Channel เนี่ยเพิ่นบอกไว้อยู่ว่า น้ำขึ้นให้รีบตักเพิ่นว่า
เนี่ยล่ะหมดเฮา
อืมสาธุ
สาธุ
คันแนวบ่คันนั้นคันเพิ่นเว้าบ่คายพลาดเด้นั่นแม่
นั่นเห็นบ่ฟ้าวเฮ็ดเอาเด้อหมด
ก็เฮ็ดเอา
เขาเดือดสกาวเลยซั่น
ช่วงรวยหา
คือบ่เห็นว่าเดือดสกาว
<laughs> เดี๋ยวจะกล่าว
นี่บ่
เอา
เฮงรวยกว่าหมู่ติรวยแล้วติ
บอกแต่
เออ
หมดกับ J Deng
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนี่คือลูกใหม่เพิ่นว่า
อืม
อันลูกเก่าก็ไว้หั่นล่ะเพิ่นว่าก็สิแม่นผู้นี้ตั่ว
นะ อืม
เบิ่งนำกันท่านผู้ชมผู้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่
หานอนแล้วปะเนี่ย
ท่านผู้ชมเพิ่นก็ กำลังเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ
8 9ตัวเดียว
วันนี้มาที่วัดปู่46นะคะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ออกยังล่ะ
มอ
จองแล้ว
บ่
มันเขาสิจับอันนั้นซะ
บ่ต้อง บ่ต้องมาซื้อบนเด้อซื้อแต่ล่างอย่างเดียว
นี่กูบอกเลย
จับคู่กันซะ
บ่ต้องซื้อบนซื้อล่างอย่างเดียว
จับคู่ยังไงแม่
คือสิจับคู่แล้วลอตเตอรี่บ่ทันออกเพราะมันเห็นเบิ่งคลิปเฮาเหรอก็ไปจับคู่ราคาแพงตัวละนี่
มันดังอยู่แล้วเจ้ตัวนี้
เลขตัวนี้ดังซุงวด
บ่ขายอั้นอยู่
เล
อั้นตลอดติ
ขตัวนี้อั้นทุกงวดไม่ต้องเป็นห่วง
อืม เขาเป็นยังไงเขาซื้อเด็กก็ดี
เฮาก็อย่าฟ้าวลงคลิปตัวติ
เลย
มื้อเลขลอตเตอรี่ออกก็จังไปหา
บอแล้วเนาะ
บ่แล้ว
กวด
บอแล้วเนาะก็ลงตัว
เขาก็ ลงให้แฟนคลับเพิ่นก็ได้ไปหาซื้อ
เนาะ เมียนอยู่เดี๋ยวเจ้าไม่จับจองไว้
เจ้ามือนั่นล่ะสิ อันจัด8 9 นี่เป็นชุด
ซาเขาเถาะ
เอาเกิดว่าเป็นยังดอก
ชุดชุดชุด
แกซาเขา
เอ้าเขาว่าบ่ให้จัดชุดบ่แม่นบ่
เขาบ่ให้จับสูตร
แมนค่ะแมนเดี๋ยวนี้
งวดนี้บ่
แมน
งวดแรกบ่ให้จัดชุดเอาไปหาซื้อค่ะท่านผู้ชมโอเคขอบคุณค่ะร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันงวดนี้
วันแรก